สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับอีกหนึ่งชุดเครื่องเสียงนะคะ ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เซตนี้บอกเลยว่าเหมาะมากนะคะ ในช่วงปีใหม่ หรือว่ากับทุกๆโอกาสเลยนะคะ คุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ ขอแนะนำอีกหนึ่งชุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ในงบนี้นะคะ สองหมื่น ไม่เกิน สามหมื่น นะคะ งบนี้เราให้ไปเป็น Power D หกร้อย CR หนึ่ง แท่น ถัดมาก็จะเป็น มิกนะคะ Proplus LX-6 หนึ่ง ตัวมากับฟังก์ชัน volume แยกเบสกลางแหลมบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบไมค์อีก สี่ ช่องนะคะสำหรับในงบนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีของแถมอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือไมค์สายนะคะ ตัวนี้ให้ไปอีกสำหรับสายคาราโอเกะห้ามพลาดเลยโอ้โหแล้วก็สายลำโพง ห้า เมตรอีกหนึ่งสายนะคะ ในเซตนี้เราไปดูในส่วนของลำโพงกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนลำโพงนะคะที่ให้ไปกันนะคะ เบสก็จะเป็นเบส TURBO 18 นิ้วนะคะ สอง ใบ กลางเป็นกลาง AB-12 นะคะ สอง ใบ ดอกเป็นดอกโครงปั๊มทั้งหมดเลยนะคะ แหลมก็เป็นแหลมทอร์นาโดนะคะในเซตนี้สำหรับตู้ของเรานะคะ ในเซตลำโพงนี้นะคะ มีตะแกรงนะคะ ปิดหน้าลำโพงไปให้อีกนะคะสำหรับเบสก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะคะโอ้บอกเลยว่าสวยหรูดูแพงสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ส่วนตู้กลางนะคะ งานตะแกรงก็เป็นงานตะแกรงปั๊มทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าในเซตนี้นะคะทนทานนะคะ เพราะว่าเป็นไม้อัดแท้นะคะ วัสดุของเราใช้ไม้อัดแท้ทนทานต่อการใช้งานทนแดดทนฝนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ ว่าจะจุใจแค่ไหนจ้า
โอ้ยนอนายเสียงคนห้องโฮเซลกันมวนเสียงคนห้องโฮเซลกันมวนขบวนก็เกินงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเข้าสู่เคียงกันตาสัมพันธ์หลักๆกับพี่ลมแค่นี้สุขีมันในสัมพันธ์มันแกนในสายแน่สงอยู่สู้เจ้าหังมีส่วนตัวพี่สุดที่ท่อละมันนางประหังหัวใจเนาในทนเอาเพียงเขาเว้าคำตกคำสั่งพอจะควังมามากให้งานห่างคนมีแต่ว่าพี่มากินที่ทนเห็นสติเป็นแต่ต่อเป็นแต่ข้องใจไว้เลยมาให้เหลือใจคงเกินเสียงสะอื่นจะได้พอได้สบายขอแค่ได้ฝากส่งถึงนางพอเป็นทางมาส่ง ได้ลงฟ้า
เป็นไงกันบ้างคะได้ฟังเสียงไปแล้วนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สนใจสินค้าสนใจในเซตนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่านะคะอยากมาฟังเสียงสดๆ หรือว่าอยากมาดูสินค้าของเราก็สามารถเดินทางมาได้ที่บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดสาขาสองนะคะพนักงานของเรายินดีต้อนรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ หากคุณลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ ยังมีข้อสงสัยอยู่หรือว่านะคะสินค้ามีปัญหานะคะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจได้นะคะ พูดคุยกับแอดมินนะคะแอดมินรอตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับเซตนี้นะคะชุดเครื่องเสียงในราคา สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะบอกเลยว่าราคานี้นะคะ สบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ จัดไปเลยค่ะร้องคาราโอเกะในช่วงปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้น้องสายป่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ